สาเหตุหลักที่ทำให้กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเทรดเดอร์เนี่ยล้มเหลวในการเก็งกำไร ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่เก่งนะครับ แต่เป็นเพราะต้นทุนในการเทรดของพวกเขา ทั้งเรื่องส่วนต่างระหว่างราคาเสนอซื้อและราคาเสนอขาย และค่าธรรมเนียมการซื้อขายในแต่ละครั้ง ผมเชื่อนะว่าคนที่ประสบความสำเร็จจากการเป็นเทรดเดอร์เนี่ยมันมีอยู่จริง แต่คนกลุ่มนั้นเนี่ยเป็นคนกลุ่มเล็กๆ และต้องเป็นคนที่โคตรเก่ง แล้วก็ทุ่มเทมากๆ ให้เวลากับมันสูงมากๆนะครับ แต่มันก็ไม่แปลกเลยที่คนส่วนใหญ่จะล้มเหลวจากวิธีเก็งกำไร ผมจะยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพ สมมุติคุณเป็นเทรดเดอร์ แล้วในหนึ่งวันเนี่ยคุณซื้อหนึ่งครั้งขายหนึ่งครั้ง สองครั้งต่อวัน แต่ละครั้งเนี่ยคุณโดนค่าคอมไป ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเท่ากับวันหนึ่งคุณโดนค่าคอมไป ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วสมมุติในหนึ่งปีเนี่ยด้วยวันหยุดติดธุระอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณเข้ามาเทรดแค่ สองร้อย วัน ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน คูณ สองร้อย วัน คุณเสียค่าธรรมเนียมการเทรดต่อปีเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ แค่คุณจะทำกำไรให้มันมา cover ตัวต้นทุนพวกค่าธรรมเนียมตรงนี้เนี่ยคุณก็ต้องทำผลตอบแทนให้ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เพื่อให้ผลตอบแทนต่อปีคุณเนี่ยเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และผลตอบแทนเฉลี่ยของดัชนีหุ้นในระยะยาวเนี่ยมันอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้าคุณจะทำผลตอบแทนให้ได้มากกว่าคนที่แค่ซื้อกองทุนดัชนีแล้วไม่ได้ทำอะไรเลย เอาเวลาไปหาเพื่อนไปทำงานไปเล่นเกม แล้วเขาได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยแต่คุณเป็น day trade เนี่ยคุณต้องทำผลตอบแทนให้ได้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มันถึงจะคุ้มกับการที่คุณเสียเวลาปวดหัวกับราคาที่ขึ้นขึ้นลงลงในแต่ละวัน แล้วคุณต้องมาส่องราคาหุ้นตลอดเวลา ถึงจุดคัทลอสหรือยัง ถึงจุดที่คุณต้องขายหรือยัง กับคนที่แค่ซื้อกองทุนดัชนี แล้วเอาเวลาไปให้กับครอบครัว เอาเวลาไปเที่ยวกับแฟน เอาเวลาไปโฟกัสกับการหารายได้กับสิ่งที่เขาถนัด เพื่อที่จะเก็บเงินมาลงทุนเพิ่มดังนั้นเพื่อที่จะให้คุ้มกับต้นทุนค่าเสียเวลาที่คุณต้องคอยอยู่ในตลาด มอนิเตอร์ราคาหุ้นตลอดเวลาเนี่ย คุณจะต้องทำผลตอบแทนให้ได้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มากๆเลย มันถึงจะคุ้มกับค่าเสียเวลาตรงนี้ ผมเข้าใจว่านี่มันเป็นแค่ตัวอย่าง ในความเป็นจริงเนี่ย คุณเข้าไปเทรดก็คงไม่ได้เข้าไปซื้อขายทุกวัน อาจจะซื้อขายเป็นรายสัปดาห์ หรือเป็นรายเดือน แต่อย่างน้อยเนี่ยตัวอย่างของผมมันก็บ่งบอกว่ายิ่งคุณซื้อขายบ่อยหรือถี่มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยคุณก็จะยิ่งเสียเปรียบจากต้นทุนของการเทรดมากขึ้นเท่านั้น และนี่คือสาเหตุว่าทำไมเทรดเดอร์หรือนักเก็งกำไรระยะสั้นๆเนี่ยถึงมีอัตราของคนที่ประสบความสำเร็จน้อยกว่านักลงทุนระยะยาวมากๆ นั่นไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่เก่ง แต่เป็นเพราะว่าเขาเสียเปรียบจากต้นทุนการเทรดที่มากกว่า เป็นเพราะว่าค่าธรรมเนียมกัดกินผลกำไรของเขาเนี่ยจนแทบไม่เหลือนั่นเอง